สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเต้ ST Control ครับและแน่นอนวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับเจ้าตัว Temperature Controller นั่นเองนะครับเป็นรุ่น พี เอ็กซ์ เอฟ ของ Fuji Electric นะครับอ่าตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยนะครับ เก้าสิบหกคูณเก้าสิบหก สำหรับวันนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับเป็นเรื่อง alarm เหมือนกันนะครับครั้งที่แล้วเป็น High Absolute Alarm แต่ครั้งนี้เราจะมาอยู่กันในหัวข้อ Low Absolute Alarm แน่นอนมีสูงก็ต้องมีต่ำนะครับวันนี้เราจะมาดูกันที่ Low Absolute Alarm กันว่ามันจะเป็นยังไง นะครับอ่ะ ผมอธิบายง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปที่แล้วของผม High Absolute Alarm อันนี้ตรงกันข้าม นะครับคือเราปรับให้ alarm alarm ที่จุดไหนอย่างเช่นเราอยากให้ alarm ที่เมื่ออุณหภูมิ ต่ำถึง สิบห้า องศาอ่าพอ พี วี ลงมาตุ๊บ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 ไล่ลงมาถึง สิบห้า องศาปุ๊บ alarm ขึ้น ปึ้งทันทีนะครับและ alarm จะหายไปตอนไหนอ่าสมมุติเราตั้งค่า hysteresis ที่หนึ่งนะครับอ่ามันก็จะเป็นเหมือนเป็น gap ช่วงว่าให้ alarm มันหายตอนไหนพออุณหภูมิมันดีดขึ้นไปอ่าจากลงต่ำกว่า สิบห้า เรียบร้อยแล้วมี alarm ติดใช่ไหมครับ พอเราทำให้อุณหภูมิมัน สูงมากกว่า สิบห้า ไปหนึ่งก็คือ สิบหก นะครับ alarm ก็จะหายไป นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีวิธีการกดยังไงแล้วก็ จำพฤติกรรมที่ผมบอกเมื่อกี้ไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาทำกับเจ้าตัว Temp Control จริงๆกันนะครับแล้วเพื่อนๆลองดูไปพร้อมๆกับผมนะครับว่าจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยครับ อ่าครับเรามาดูวิธีการกดกันเลยนะครับง่ายมากๆนะครับกด select หนึ่งครั้งครับค้างไว้เลยนะ ปึ๊บ อ่า ไม่ใช่เมื่อกี้ผมกดพลาดต้องกดค้างนะครับ อพอขึ้น Channel แบบนี้เลื่อนไปที่ Channel Alarm เลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Channel ห้านะครับอ่า เอ แอล เอ็ม กด select หนึ่งครั้งครับปึ๊บ อ่า เข้ามาที่ number สี่เจ็ดศูนย์นะครับอ่าสี่เจ็ดศูนย์นะ อันนี้คือ alarm type นะครับเราจะเลือก low alarm ใช่ไหมกดหนึ่งครั้งครับ อ่า low alarm ดูจาก manual คือสองนะครับอ่าเราเลื่อนมาที่สองกด select หนึ่งครั้งครับตกลงนะครับ กดเลื่อนลงครับ มาดูที่ สี่เจ็ดหนึ่ง ครับคือ alarm หนึ่ง hysteresis นะครับ เอช วาย คือ hysteresis นะครับผมตั้งไว้ที่หนึ่ง นะครับอ่า ผมกดออกนะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับในส่วนของ alarm นะครับ ต่อไปเรามาตั้งค่าที่จะให้มัน alarm นะครับ หากอยากให้มัน alarm ตอนไหน เรากด select หนึ่งครั้งนะครับ ไม่ต้องกดค้าง มันจะขึ้น number ศูนย์ศูนย์สองใช่ไหม เราไม่เอา เราจะเอา เอ แอล หนึ่ง นี่ไงครับ number ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ผมตั้งไว้ที่ สิบห้า องศา วิธีการตั้งตั้งยังไงนะครับ กด select หนึ่งครั้งครับ อ่า เห็นไหมครับ มีปุ่ม shift ตรงกลาง กดเลื่อนนะครับ อ่า เราก็เลื่อนเลย อยากเอาเท่าไหร่ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ สิบห้า นะครับ พอได้แล้วเรากด select หนึ่งครั้งครับ อ่า เลขมันจะค้างแบบนี้ แปลว่าเรียบร้อยละ เรากดหน้ายิ้มครับ หรือว่ากดย้อนกลับนั่นเอง ปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยวผมจะลองเอาเจ้าเทอร์โมคัปเปิลนะครับ นี่นะ มาจุ่มกับน้ำเย็นดู ดูว่าเมื่อ พี วี นะครับ ต่ำกว่า สิบห้า องศา ไฟ alarm สีแดงตรงนี้จะขึ้นไหมนะครับ ดูไปพร้อมๆกับผมนะครับ ผมจุ่มน้ำเย็นนะครับ อ่าใกล้แล้ว อ่าเห็นไหมครับ สิบห้า ปุ๊บ ขึ้นทันทีเลย อ่า แล้วจะหาย alarm เมื่อไหร่ เมื่อกี้เราตั้ง hysteresis ไว้ที่หนึ่งใช่ไหมครับ อ่า แสดงว่ามันจะต้องเกิน สิบห้า ไปหนึ่ง ก็คือเป็น สิบหก นั่นเองนะครับ อ่า เราลองมาดูว่าถ้ามันขึ้นไปถึง สิบหก เนี่ย alarm จะหายไหมนะครับ เห็นไหมครับ alarm หายไปทันทีเลย อ่า นี่ไงครับ ก็เป็นพฤติกรรมของ low absolute alarm นั่นเองนะครับ ง่ายมากเลยไม่ยากนะครับ ทุกท่านถ้าไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปดูอีกทีได้นะครับ สำหรับ low absolute alarm ก็มีเท่านี้นะครับ ง่ายมากนะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า low absolute alarm นั่นเองไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เห็นผมกดไม่กี่ปุ่มเองนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนย้อนกลับมาดูคลิปของผมได้นะครับ ช่วยผมปั่นยอดวิวด้วยนะ ถ้ารักกันก็ช่วยกันดูคลิปของผมกันด้วยครับ มีคำถามอะไรสามารถสอบถามเข้ามาทาง ไลน์ แอดนะครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อทาง ST Control ที่จะขึ้นไว้ให้ข้างบนนี้นะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับไม่ใช่เฉพาะคำถามนะ จะซื้อสินค้าก็ยินดีนะครับนะครับ แล้วถ้าทุกท่านนะครับ สนใจอยากเอ่อเรียกว่าเป็นกำลังใจละกันให้ทีมงาน ST Control นะครับ แล้วผมเต้ ST Control เนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปสาระดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ มาสอนคลิปให้ความรู้อย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเต้ ST Control และทีมงาน ST Control ทุกท่านต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ